ดูเรื่องสังคมทั่วไปอีกสักเรื่องสองเรื่องนะครับเดี๋ยวจะได้ไปดูการเมืองเข้มข้นกัน มีกรณีพ่อกับแม่เราก็เคยนำเสนอข่าวนะครับท่านผู้ชม ข่าวเด็กจมน้ำที่พิษณุโลกเนี่ยนะครับเด็กชายศุภชัยธรรมานุพัฒน์อายุ13 ปี ข่าวก่อนหน้านี้ก็คือน้องจมน้ำเสียชีวิต บริเวณบ่อดินหน้าทางเข้าหมู่บ้านบัวสีเงินที่เมืองพิษณุโลกเมื่อ3 เมษายน ครั้งนั้นก็ระบุว่าลงไปเล่นน้ำแล้วเกิดเสียชีวิตจมบ่อน้ำซึ่งลึกประมาณ 5-6 เมตรเนี่ยนะครับ แต่ล่าสุด เมื่อวานนี้ ที่ศาลาธรรมสังเวชวัดท่ามะปรางที่เมืองพิษณุโลก แม่ของเด็กบอกนะครับว่าจะยังไม่เผาศพลูก เพราะ ขอให้ตำรวจรื้อคดีลูกชายจมน้ำขึ้นมาใหม่ เพราะเชื่อว่าบุตรชายก็คือน้องศุภชัย จริงๆไม่น่าจะจมน้ำเสียชีวิต เพราะลูกชายเนี่ยว่ายน้ำเป็น ไปเล่นน้ำในแม่น้ำน่านก็บ่อยครั้งน้ำแรงกว่านี้ลึกกว่านี้ก็มี แล้วก็ที่สำคัญ มีพยานเห็นเหตุการณ์ว่าในวันเกิดเหตุลูกชายถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกาย แล้วก็โยนลูกชายที่ยังไม่เสียชีวิตลงไปในบ่อน้ำแม่เนี่ยบอกว่าเชื่อว่าลูกชายคงบาดเจ็บจากการถูกรุมทำร้าย ก็เลยไม่มีแรง ที่จะช่วยเหลือตัวเองขึ้นมาจากน้ำ จนกระทั่งจมน้ำเสียชีวิต แม่บอกนะครับว่าพยานที่ยอมบอกความจริงในวันสุดท้าย ก่อนจะเผาน้องศุภชัย โดยพยานเนี่ยบอกว่า วิญญาณของศุภชัยไปเข้าฝัน แล้วคืนวันสุดท้ายก่อนที่จะเผาเนี่ย
คุณแม่บอกมันเกิดเหตุการณ์คือฝาโลงศพเนี่ยมันสั่นนะคะโต๊ะหมู่ที่วางหน้าโลงศพมันก็ล้มลงมาอย่างไม่มีสาเหตุรูปที่หน้าศพก็ร่วงหล่นลงมาแตกกระจายคุณแม่บอกเชื่อเลยว่าลูกชายมาเพื่อที่จะมาร้องขอความเป็นธรรมให้หาตัวคนผิดมาดำเนินคดีให้ได้คุณแม่บอกว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมีพยานมาบอกด้วยก็เลยเลื่อนการเผาศพลูกชายออกไปก่อนจนกว่าคดีจะคลี่คลายค่ะ
และต่อมานักข่าวของเราก็เลยบอกพาไปดูจุดเกิดเหตุ เป็นสระน้ำก่อนจะถึงหมู่บ้านบัวสีเงินพร้อมกับพยานซึ่งเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งเราขอไม่เอ่ยชื่อนะครับ โดยเด็กคนนี้บอกว่าอยู่ในที่เกิดเหตุพร้อมกับน้องศุภชัยที่เสียชีวิต สระน้ำเนี่ยลึกประมาณ5 เมตรบริเวณขอบสระนั้นแม่ของศุภชัยก็ชี้ให้ดูว่ามีไม้หน้าสามที่คาดว่าวัยรุ่นเอามาใช้ทำร้ายร่างกายลูกชาย อยากให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานนี้เพราะหลักฐานตรงนี้มันก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่ตรงนั้น ขณะที่พยานเนี่ยนะฮะเป็นเด็กชายคนหนึ่งก็บอกกับนักข่าวว่า ตนเองกับศุภชัยกลับมาจากร้านเกมแล้วมาเล่นน้ำที่สระน้ำแห่งนี้ แต่จากนั้นเนี่ยมีวัยรุ่นจำนวน10 คนตามมาแล้วก็เรียกศุภชัยซึ่งเสียชีวิตในเวลาต่อมาเนี่ยขึ้นมาจากสระน้ำแล้วก็มีการด่าทอกันเรื่องแย่งกันจีบสาว ก่อนที่จะมีการทำร้ายร่างกาย ก่อนที่กลุ่มวัยรุ่นจะลากตัวน้องศุภชัยโยนลงไปในบ่อน้ำ โดยที่ศุภชัยไม่สามารถช่วยตัวเองขึ้นมาได้ ต่อจากนั้นเนี่ยวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ยังขู่พยานคนนี้ว่า
บอกถ้าเรื่องนี้ถึงตำรวจจะปาดคออีกคนนึงที่มาชี้เหตุการณ์ด้วยเนี่ยค่ะจะปาดคอให้เสียชีวิตเลยตัวเองบอกว่าวันเกิดเหตุไม่รู้จะทำยังไงก็เลยรีบวิ่งไปตามคนงานก่อสร้างมาช่วยเหลือเด็กชายสุภชัยแต่ก็ช่วยไม่ทันนะคะ
ฟังเสียงดูนะฮะ
ยังไม่การแต่คนนี้เขาพูด
นะจากร้านเกม
ของเรามาสาม
มา3 คน
ครับ
มาเพื่อจะมาเล่นน้ำตรงนี้
ครับ
อ๋อมายังไงขี่มอ
จักรยาน
จักรยานมา
ครับ
มาถึงเราลงเล่นน้ำเลยไหม
ลุงเล่นได้สักพักหนึ่งครับ
ลงเล่นในสักพักหนึ่ง
ครับ
ลงกันไป3 คนเลย
ครับ เขาตีครับเอาไม้ตีครับ
ไม้ตี
ครับ
ตีที่
ท้องก็หัว
ท้องกับหัว
ครับ
เราเห็นเหตุการณ์
ครับ
ท้องกับหัวแล้วตอนนั้นเราอยู่ตรงนี้
ครับ
ได้ตะโกนห้ามอะไรเขาไหม
ผมไม่กล้า
ไม่กล้า
ครับ
แล้วจากนั้นล่ะ
หลังจากนั้นเขาก็บีบคอเสร็จเขาโยนลงน้ำนะ
แล้ว ตอนน้องพอเขาโยนเสร็จแล้วแล้วเขาไปหนีกันไปเลยหรือเปล่า
หนีไปแล้ว
หนีไปเลย
ครับ
แล้วเขาจะมาทำร้ายน้อง
ไม่ทำ
เขาขู่อะไรน้องไว้ไหม
เขาขู่บอกว่าถ้าเรื่องนี้ถึงตำรวจมึงตาย
นั่นแหละครับขณะที่แม่ของน้องสุภชัยนะครับฟังเสียงดูฮะ
ก็คือเอะใจหนึ่งคือตรงนี้เสร็จปุ๊บนะมาอันดับสองก็คือศพในศพลูกชายหนูก็คือแบบว่าช่วงหัววันที่3อ่ะคือมีอาการปูดมาที่หน้า เขียวช้ำปากเหมือนว่าโดนต่อยแล้วเลือดตกรอบปากใน
อืม
เสร็จปุ๊บข้างเนี้ยค่ะช่วงเนี้ยคือช้ำเขียวหมดเลยหน้าท้องนี่เขียวมากเลยค่ะ
อืมอืม
มันจะเขียวเหมือนไม่ใช่อาการที่ว่าเด็กจมน้ำตายมันจะไม่ใช่อาการอย่างเงี้ย
อืม
หนูคิดว่าอะไรเป็นนี้ก็คือว่าส่งไปให้หมอดูที่โรงพยาบาลมนคือชันสูตรผ่าศพที่แรกเขาก็บอกใช้เวลาประมาณ45 วันกว่าจะรู้ผลต้องตรวจสอบชิ้นเนื้อตรวจนั่นตรวจนี่แต่ทีนี้ใช้เวลาแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็คือผ่าและเย็บเรียบร้อยเขาบอกว่า
อืม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีการฟกช้ำดำเขียวอะไรทั้งนั้นไม่มีการทำร้ายร่างกาย
ก็ลงสาเหตุว่าจมน้ำตาย
เขา ลงแต่ในจมน้ำตายแต่พยาน
นะฮะ อืม
ถ้าคดีไม่กระจ่างจะเผาศพลูกชายไหม
ไม่เผาค่ะยังไงจนกว่าจะคดีกระจ่าง
นั่นแหละครับ เดี๋ยวรอดูตำรวจนะครับท่านผู้ชมครับ ก็พยานบอกชัดเจนแต่ก็น่า ตกใจนะครับถ้าเด็กวัยรุ่นแล้วก็สามารถที่จะฆ่ากันได้ขนาดนี้เนี่ยน้องไบรท์ถ้าเป็นอย่างที่คุณแม่ตั้งข้อสังเกต
ค่ะ
ไปดูความ